Action
สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิปแรก ของร้าน Art Inc อันองอันหนึ่ง ก็จะเป็น คลิปสุดท้ายของน้องหนึ่งนะครับที่เขาจะเล่นในวันนี้แล้วจะกลับไปเป็นทหารเหมือนเดิม
บ้า ไม่เป็น
เดี๋ยวลองมาฟังกันดู ความรู้สึกของ วันนี้
คนหมดใจ ไม่ใช่เออ
ไม่ใช่
เอายัง
เอาเลย
เปิดดิ เปิดแท็บเล็ตดูเนื้อดิ
เอาเดี๋ยวแป๊บ เพลงหายสักครู่
ครับจำไหมเนี่ยจำเนี่ยจำดิ
ตามได้แล้ว
นี่เอาหา
เอามาแล้ว
หนึ่งยัง หนึ่งหนึ่งสองสาม
หยดน้ำที่นอกหน้าต่างหมอกขาวและสั้นบางๆลมพัดมาพาฝนโปรยตรงที่เธอเดินผ่านกลิ่นหอมของข้าวในจานบันทึกที่เขียนประจำวันคืนผ่านล่วงไปรองเท้าที่ใช้จนเก่าบทเรียนที่เรายังเก็บเพลงของเธอบนชั้นวางเพลงที่ไม่เคยเปิดจดหมายที่เขียนถึงเธอดอกไม้ที่ให้เธอวันสุดท้าย สุดท้าย ฉันคิดถึงเธออยู่ทุกช่วงเวลาที่ยัง หายใจ ฉันคิดถึงเธออยู่ แม้รู้ว่ามันอ่อนแอ เหลือเกิน คือสิ่งเดียวที่ฉันนั้นรู้สึก แม้จะเนิ่นนานเท่าไร ก็เพราะว่าเธอยังอยู่ก็เพราะว่าเธอยังอยู่ในหัวใจในหัวใจคนที่เธอเคยบอกว่ารักเขามากที่สุดว่ารักเขามากให้สัญญาที่เอ่ยถ้อยคำแต่เพียงว่าฉันรู้สึกและเธอก็คงรู้สึกวันของเธอเพลงของเราเพลงที่ไม่เคยเปิดจดหมายที่ฉันเคยบอกดอกไม้ที่ให้กันวันสุดท้าย สุดท้าย ฉันคิดถึงเธออยู่ ทุกช่วงเวลาที่ยัง หายใจ ฉันคิดถึงเธออยู่ แม้รู้ว่ามันอ่อนแอ เหลือเกิน ก็สิ่งเดียวที่ฉันนั้นรู้สึก แม้จะเนิ่นนานเท่าไร ฉันคิดถึงเธออยู่ ช่วงเวลาที่ยัง หายใจ ฉันคิดถึงเธออยู่ แม้รู้ว่ามันอ่อนแอ เหลือเกิน มันยังคงชัดเจนทุกอย่าง และยังมีแค่เธอเท่านั้น Baby แม้จะนานนานเท่าไร จบแล้วครับกราบสวัสดี
เป็ดเต้เฮ้ย
ไม่ใช่
ไหมน่ะ